สวัสดีครับพี่เพื่อนเพื่อนๆครับวันนี้ก็จะพามาดู ผัก คะน้าใบหยักนะครับหรือที่เขาเรียกกันเป็นภาษาทั่วไปว่าเป็นผักเคลนะครับ ผักเคลที่นิยม ปลูกกันในต่างประเทศนะครับแล้วก็บ้านเราก็เริ่มที่จะนิยมปลูกกันมากขึ้นนะครับ ผักเคลเป็นผัก ใบเขียวที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากนะครับ จน จน เรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์ฟู้ดนะครับเรียกว่าซุปเปอร์ฟู้ดเป็นผักที่มีสารพัดประโยชน์ช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดีนะครับ นี่ผมปลูกเป็นไฮโดรโปนิกนะครับซึ่งผักเคลสามารถที่จะปลูกแบบ ไฮโดรปลูกกับน้ำหรือว่าจะปลูกกับดินก็ได้นะครับผักคะน้าใบหยักหรือผักเคลเนี่ยนะครับก็มีคุณประโยชน์มากมายนะครับ ยกตัวอย่างผักเคลเนี่ยนะครับต้มสุกหนึ่งถ้วยนะครับ ก็จะมีสารอาหารมากมายนะครับ เช่นโปรตีนแคลเซียมโพแทสเซียมแมกนีเซียมธาตุเหล็กวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน K วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม แล้วก็พวกไฟเบอร์นะครับ ก็ มีสารอาหาร ที่จำเป็นต่อร่างกายมากมายโดยเฉพาะโปรตีนนะครับสามารถแทนเนื้อสัตว์ได้เลยนะครับ และเคลเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นผักที่มีแคลอรี่ต่ำนะครับ เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ ครับผักเคลนี่เป็น ซุปเปอร์ฟู้ดนะครับที่อุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆมากมายนะครับ ก็หากรับประทานเป็นประจำนะครับก็จะช่วยให้สามารถป้องกันปัญหา ต่างๆเรื่องของสุขภาพได้นะครับอย่างมี ไฟเบอร์สูงนะครับช่วยลดความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคเบาหวานนะครับช่วยลดไขมันในเส้นเลือดนะครับป้องป้องกัน โรคความดันสูงนะครับมี มี ลูทีนนะครับแล้วก็ พวกสารสารที่เป็นซีแซนทีนนะครับสูงช่วยป้องกันเรื่อง ดวงตานะครับ แล้วก็จะมี สารต้านอนุมูลอิสระนะครับป้องกันมะเร็ง แล้วก็มีคลอโรฟิลสูงนะครับช่วยช่วยในการดักจับสารก่อมะเร็งนะครับ มีโพแทสเซียมนะครับช่วย ในการ เสริมส่งเสริมสุขภาพของหัวใจนะครับแล้วก็ช่วยลดน้ำหนักนะครับเพราะว่ามีแคลอรี่ต่ำนะครับมีไฟเบอร์มี พวกที่เป็นกากใยนะครับกากใยแล้วก็มีเบต้าแคโรทีนนะครับวิตามิน A นะครับช่วยในการบำรุงผิวหนังนะครับผิวหนังแล้วก็ เส้นผมนะครับ แล้วก็เป็นเป็นแหล่งแร่ธาตุที่มีมีแร่ธาตุต่างๆนะครับแร่ธาตุต่างๆมากมายที่สำคัญคือพวกแคลเซียมพวกอะไรที่มีสุขสำคัญต่อ ก่อกระดูกนะครับพวกกระดูกและฟันพวกมีแมกนีเซียมมีพวกที่เป็นแร่ธาตุช่วยป้องกันโรคเบาหวานนะครับโรคหัวใจ พวกนี้นะครับครับเคลนี่นะครับเป็นเป็นผักที่มีสารอาหารมากนะครับแต่ว่า มีน้ำตาลน้อยนะครับจึงเหมาะมากนะครับเหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ หรือผู้ที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักนะครับ ครับข้อควรระวังในการ รับประทานผักเคลนะครับก็ เกิด ถ้าเกิดว่ารับประทานมากเกินไปนะครับ ก็จะไม่มีผลดีต่อร่างกายนะครับเพราะว่าผักเคลเนี่ยมีสารเขาเรียกว่ากอยโตรเจนนะครับซึ่งมีฤทธิ์ในการยับยั้งการสร้างฮอร์โมน ในต่อมไทรอยด์นะครับ ทำให้ร่างกายนำไอโอดีนในเลือดไปใช้ได้น้อยกว่าปกตินะครับ ก็คือพูดง่ายว่า ถ้า ขาดสารไอโอดีนเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดโรค คอพอกได้นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ